ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ครัวจะมาสอนทำลอดช่องโบราณค่ะ ทำง่าย ทำขายกำไรดีดีอยากบอกเลยค่ะ แล้วก็ทำเป็นอาชีพก็รวยนะคะทุกคน ดูสิ ลอดช่องของเราเป็นเม็ดๆเลย อยากให้ทุกคนได้ดูจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ให้แม่ครัวด้วยนะคะทุกคน ได้ดูมาทำด้วยความตั้งใจจริงๆค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ มีส่วนผสมก็มีใบเตยประมาณ สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด หนึ่งถุง อ่า ปริมาณ สี่ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็แป้งมันใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ เป็นสูตรโบราณจริงๆนะคะ ลอดช่องตัวนี้ ถ้าทุกคนดูจนจบคลิปก็จะรู้ว่า ทำได้จริงๆเลยค่ะ สอนทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ อันนี้เป็นสูตรของทางแม่ย่านะคะ แล้วก็ทำขายที่มาเลเซีย แม่ครัวเป็นทั้งแม่ครัวและเป็นทั้งแม่ค้านะคะ ทุกคนที่ไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้เลยค่ะ แม่ครัวเต็มใจแล้วก็ไม่ไม่กักสูตรด้วยนะคะ อันนี้คือสูตรสูตรที่ได้จากสืบทอดจากครอบครัวจริงๆค่ะ ไม่ได้ดูจากที่ไหนเลย ทุกคน ถ้าทุกคนดูทุกคลิปจะรู้เลยว่าอันนี้คือ อันไม่มีใครทำมาก่อนเลยค่ะ อันนี้คือได้จากครอบครัวจริงๆ แล้วก็ไม่มีใครสอนด้วยนะคะ แบบว่าได้มาสืบทอดกันมาค่ะ เป็นแม่ย่าของ แม่ครัวเองค่ะ ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านก็เอ่ออันนี้ก็สืบทอดแล้วอยากให้เป็นบุญของท่านด้วยค่ะ ให้ทุกคนได้ดูและสร้างเป็นอาชีพด้วยนะคะ ฝากฝากทุกคนติดตามแม่ครัวด้วยนะคะ พอหั่นใบเตยเสร็จแล้วเราก็ นำ ใบผักหวานมาค่ะ ใบผักหวานนี่มีคุณประโยชน์คือเราเพิ่มสีสันนะคะ ถ้าเราเอาเป็นสีที่สีผสมอาหารมามาเติม ก็จะไม่ได้สีเขียวค่ะ เพราะว่าสีมันจะออก ออก ออกจากลอดช่องอะค่ะ มันจะไม่ได้สีเขียวอ่อน ฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง เอาใบผักหวานค่ะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ เราใส่นิดหน่อย แต่ว่าอันนี้ปริมาณก็เยอะ เราใส่ใบเตยก็เกือบ สี่ร้อยกรัมนะคะ ต่อแป้งหนึ่งถุงค่ะ เราก็เอานำมาบดผสมกันใน ในเครื่องบดในหม้อบดเดียวกันนะคะ ก็มีใบเตยแล้วก็ใบผักหวานค่ะ เป็น สูตรโบราณเหมือนกันค่ะ ก็ เรานำแบบสมุนไพรดีกว่าเนาะ ถ้าเราเอาเป็นสีธรรมดามามาใส่มันก็สีก็จะออกจากลอดช่องหมดเลยค่ะ แต่อันนี้เราเอาสีธรรมชาติมา แล้วก็สีก็จะอยู่ทนนานและสีสวยด้วยนะคะ แล้วก็หอมใบเตยด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าลำพังจะเอาแต่สีใบเตยก็สีก็จะอ่อนมากๆ เราต้องเติมให้เป็นสีเขียวน่าอร่อยค่ะ แล้วเราบดแล้วเราก็มาคั้นนะคะ คั้นให้น้ำในในใบเตยออกให้หมด แล้วเราก็มากรอง มากรอง กรองเสร็จแล้วเราก็มาคั้นนะคะ คั้นเพื่อเอาน้ำใบเตยค่ะ คั้นให้มันให้น้ำใบเตยออกให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะทิ้งค่ะ ก็เสียดายเนาะ น้ำใบเตย ใบเตยนี้คือหอมมากๆค่ะ ค่ะ เราก็มาขยำเพื่อให้น้ำเอาน้ำออกให้หมดนะคะ พอเราขยำเอาน้ำใบเตยออกหมดแล้วค่ะ เราก็มาเทใส่เหยือกนะคะ เหยือกก็จะมีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าเราก็เพิ่มเกินไปอีกนิดหน่อยมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ อ่า เทลงไปก็จะอยู่ในระดับพอดีค่ะ ก็ตอนที่เราบดเราบดก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เราก็มาผสมน้ำอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือแก้วที่เราจะตวงค่ะ ก็อยู่ แก้วที่เราจะตวงก็นำใบเตยมา น้ำใบเตยมาตวงค่ะ นะคะ ก็ถ้าแป้งอยู่ใน สี่ร้อย กรัม เราก็จะตวงอยู่ที่แก้วนี้ก็น้ำใบเตยสาม สามแก้วนะคะ แล้วก็น้ำปูนใสอีกหนึ่งแก้วเป็นสี่แก้วนะคะ ก็ สี่ร้อย กรัม ก็จะอยู่ใน น้ำที่ลงหม้อก็สี่แก้วนะคะ ถ้าเป็นกวนไม่เป็นไม่ไม่กวนใส่ใบเตยเราก็กวนแป้งเปล่าๆได้ค่ะ เป็นสีขาวค่ะ อันนี้แป้งข้าวโพดนะคะ ทางนี้แป้งข้าวโพดที่มาเลเซียค่ะ ถ้าใครสะดวกแป้งข้าวโพดแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ต้องดูปริมาณด้วยค่ะ ถ้า สี่ร้อย กรัมก็ตวงตามนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาลงหม้อเราก็มากรองเพื่อให้แป้งไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เราก็กลัว อ่า เราก็กรองไปจนเสร็จนะคะ พอเรากรองแป้งข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็ อ่า ผสมแป้งมันนะคะ เพื่อให้มันมีเส้นเหนียวหนึบสักนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าก็จะมีความที่ อ่าทำให้ลอดช่องเราอ่อนตัว มันก็จะทำให้เละง่ายขึ้น อันนั้นต้องใช้ใช้เวลาในการกวนมากๆ ถ้าใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ แต่อันนี้สูตรนี้ก็คือทำง่ายๆค่ะ เราก็ใส่แป้งมันหนึ่งแก้วกาแฟนะคะ แต่ปริมาณไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ดูขนาดของแก้วกาแฟค่ะ ก็ถ้าแป้งข้าวโพดอยู่ที่ สี่ร้อยกรัม แล้วก็จะผสมแป้งมันอยู่หนึ่งแก้วกาแฟนะคะทุกคน อ่ะ เรากรองเสร็จแล้วเราก็มานำ นำมากวน กวนใช้ไม้พายนะคะ กวนให้ ให้เนื้อแป้งแตกตัวค่ะ พอแป้งแตกตัวแล้วเราก็ อ่ะ นะคะ เตรียมตั้งไฟได้เลยค่ะ ไฟก็จะอยู่ในระดับนะคะ ถ้าเราเปิดไฟแรงมาก ก็จะทำให้แป้งเราสุกเร็ว แล้วเวลาเรามาทำเป็นลอดช่องก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเปิดไฟแล้วก็ มากวนได้เลยค่ะ เราต้องอยู่ในไฟที่ระดับที่พอดีค่ะ อยู่ในไม่ไม่แรงมาก ไม่อ่อนมาก ให้อยู่ในพอดีนะคะ และเราก็นำ หม้อมาตั้งไฟได้เลยค่ะ กวนกวนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ากวนลอดช่องต้องใจเย็นๆนะคะ ก็หม้อหนึ่งจะอยู่ในประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการกวนค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน และเรามาพบกันใหม่ในตอนที่แป้งค่อยๆจับตัวค่ะ อ่ะ พอกวนได้สักพักนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที แป้งเราก็จะมาเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจว่าจะไม่เป็นลอดช่องนะคะ ถ้าตามทำตามวิธีที่แม่ครัวบอกค่ะ เพราะว่าอันนี้ทำขายค่ะ ก็ไม่หวงสูตรนะคะ ทำให้ทุกคนอยากให้ทุกคนมีรายได้เหมือนกันค่ะ ทุกคนไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็บอกกันได้เนาะ เราก็ไปทำมีอาชีพขึ้นมา อันนี้แม่ครัวเป็นทั้งแม่ค้าด้วยนะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แป้งกำลังเริ่มจับตัวเป็นก้อนก็จะกวนยากหน่อยค่ะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อแป้งเนี้ย เริ่มแข็งตัวแล้วค่ะอ่าเราก็ควรต้องใจเย็นๆนะคะห้ามใช้ไฟแรงค่ะถ้าไฟแรงนี้คือลอดช่องไม่เป็นเลยนะคะ ลอดช่องต้องไฟอ่อนๆค่ะต้องใจเย็นๆด้วยแล้วก็ถึงขนมเราจะหอมนะคะแต่ว่าอันนี้คือ เราต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเรากวนไปถ้าแป้งเรา มัน มันอะไรมันเหนียวเกินไปนี่เราก็สามารถเติมน้ำปูนใสได้นะคะเหมือนอันนี้ก็คือแม่ครัวดูแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะ อ่า มันจะเหนียวเกินไปค่ะเราก็เลยเติมน้ำปูนใสลงไปถ้าน้ำเปล่าๆก็ได้นะคะแต่ว่าไม่แนะนำค่ะถ้าเป็นน้ำปูนใสจะดีกว่านะคะ ก็เรากวนไปเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรค่ะเราเติมไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดสูตรหรืออะไรนะคะแต่ถ้าทุกคนชอบในระดับที่ว่าอยากให้เส้นลอดช่องมีเส้นที่ยาวนะคะยาวแล้วก็ไม่ ไม่ขาดนะคะทุกคนก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะน้ำปูนทุกคนก็กวนได้เลยค่ะแต่ว่าอันนี้เราทำขายเนาะเราก็จะทำให้เส้นยาวมากเกินไปไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถ้าเส้นยาวมากเกินไปจะทำให้ยังไงอ่ะจะทำให้แบบ ลอดช่องของเราได้นิดหน่อยค่ะแม่ครัวก็เลยต้องเติมน้ำปูนใสลงไปเพื่อให้มี ลอดช่องเยอะๆในหม้อหนึ่งค่ะเราก็ขายได้กำไรดีนะคะทุกคนลองทำตามได้เลยค่ะสูตรนี้รับรองทุกคนต้องเป็นแน่นอนอย่าเพิ่ง หนีจากกันนะคะก็ดูกันให้จบคลิปนะคะเพื่อจะได้ทำเป็นอาชีพก็ได้ภาวนาให้คลิปนี้ให้คนที่สนใจจริงๆค่ะ มาดูนะคะเพื่อทำเป็นอาชีพของเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อแป้งเราสุกมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ ตอนที่เรากวนใหม่ๆมันจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะแต่ว่าอันนี้เมื่อเรากวนไปสีมันก็จะเริ่มเป็นสีแบบ สีเขียวแบบใสๆนะคะแต่ว่ายังไม่สุกดีนะคะถ้าสุกดีเราจะดูกันอีกทีว่าตอนที่แป้งสุกเป็นยังไงนะคะทุกคนดูไปเรื่อยๆแล้วกวนไปเรื่อยๆต้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้คือเริ่มใกล้จะสุกดีแล้วนะคะ อันนี้ก็สุก สุกประมาณหนึ่ง แต่ว่า ต้องกวนไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ายังไม่ดีพอสำหรับแม่ครัวนะคะ ถ้าทุกคนทำ ทำตามสูตรรับรองได้เลยว่าทุกคนต้องทำเป็นถึงจะเวลาเยอะ สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีนะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆค่ะว่าอยากให้ทุกคนได้เป็น ถ้าว่า อ่า ทุกคนมี มีอะไรที่ขัดข้องหรือว่าไม่เข้าใจส่วนไหนก็ทักมาใน อ่า ข้อความได้นะคะ แม่ครัวยินดีที่จะตอบค่ะ ทุกคนลองดูสิคะว่าคำนวณ คำนวณดูว่าแป้งหนึ่งถุงนะคะ แป้งข้าวโพดหนึ่งถุงกับแป้งมันแค่นิดหน่อย แล้วก็ใบเตยนะคะ ลงทุนไม่เยอะเลยค่ะ แต่เมื่อเรามากวนได้ตั้งหม้อใหญ่หนึ่ง เราก็ไปขายได้กำไรนะคะทุกคน ถ้าทุกคนขยัน ทุกคนอยากมีอาชีพ ทำ ทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วเราก็ได้กำไรแล้วก็ได้ความสุขด้วยนะคะ เหมือนแม่ครัวนี้ก็ ทำ ทำให้ทุกคนดู ทุกคนเป็น ทุกคน อ่า ได้มีอาชีพแม่ครัวก็ดีใจแล้วค่ะ ดูสิคะเริ่มสุกแล้ว สีสวยไหมคะทุกคน ถ้าเราพยายามดูนะคะ กวนเพื่อไม่ให้แป้งเนี้ยไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆ ไฟเราก็ห้ามแรงนะคะ ถ้าแรงนี้คือแป้งติดหม้อหมดเลยค่ะ แล้วก็เมื่อแป้งเปลี่ยนสีใสๆนะคะ สีเขียวที่ใสๆ แล้วเราก็ค่อยมายกดูแป้งว่า ถ้าแป้งเป็นอย่างเงี้ยลงเป็นแผ่นดีนะคะ แสดงว่าได้ที่เริ่มได้ที่แล้ว อ่า ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็ให้เดือดสักหน่อยนะคะ กวนให้ได้ที่จริงๆ แล้วเวลาเราทำลอดช่องลอดช่องเราจะไม่เละค่ะ ลอดช่องเราจะเป็น เป็นเส้นดีค่ะ อ่ะ อันนี้คือได้ที่เริ่มปิดไฟแล้วค่ะ และเราก็รีบยกมาเทใส่หม้อกรองเลยค่ะ อันนี้เกือบแม่ครัวลืมเกือบเทไม่ทันค่ะ เราต้องรีบเทนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเทช้าน่ะ แป้งของเราจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ไม่เวลาเรามาเทมันก็จะไม่หยดลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ รีบเท อันนี้คือขออภัยด้วยทางฝั่งนั้น ไม่สุภาพนะคะ ก็เรียกลูกน้องมาค่ะ เพราะว่าทำคนเดียวนี้ ปกติก็ทำได้ค่ะ แต่อันนี้คือทำถ่ายทำให้ทุกคนได้ดู อยากให้ทุกคนได้ดูว่าทำแล้วมันเป็นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย น้ำใส่กะละมัง ปกติเราก็ใส่ อ่า อะไรนะ ใส่ ใส่ภาชนะที่ ที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆค่ะว่าเวลาออกเป็นเม็ดลอดช่องเนี้ย เป็นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราในกะละมังเราก็ให้ใหญ่สักหน่อยใส่น้ำลงไป แต่ว่าอันนี้ทำโชว์ เราต้องใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่า อ่า เราต้องนำลอดช่องไปล้าง เพราะว่าเราเทลงไปนี่น้ำใน ในกะละมังมันจะร้อนนะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้การถ่ายทำของเรา ทำให้ลอดช่องไม่เสียหายค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆค่ะ อันนี้คือแม่ครัวตั้งใจนะคะ เพราะว่าทำขายด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีอาชีพด้วย ดูสิคะทุกคน ก็เป็นเม็ด เป็นเม็ดลงมาแล้วค่ะ อ่า สวยนะคะทุกคน อ่า อันนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ อ่า เริ่มเสร็จแล้ว โอเค ดูสิทุกคนออกมาเป็นเม็ด แต่ว่าเราต้องรีบยกไปล้างเลยนะคะ เพราะว่าไม่ให้ลอดช่องนี้โดน แบบว่าถ้าน้ำร้อนน่ะ น้ำที่ในกะละมังมันร้อนน่ะ มันจะทำให้ลอดช่องไม่เป็นเม็ดค่ะ เราก็ต้องรีบไปล้างน้ำเย็นให้ ให้เร็วที่สุด อันนี้คือแม่ครัวล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว แล้วก็มาให้ทุกคนได้ดูว่าลอดช่องของเราเป็นยังไงค่ะ ดูสิคะทุกคน สีสวยเม็ดสวยไหมคะ หรือว่าทุกคนชอบแบบเส้นยาวๆก็ไม่ต้องทำให้เหลวมากนะคะ แต่แม่ครัวชอบแบบนี้ค่ะ นะคะ สวยไหมคะ คนได้ดูกัน อื้อหือ เส้นนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย ทุกคนดูสิ ลงทุนแค่นิดหน่อยเอง แต่เราทำอันนี้เราทำขายนะคะ เราก็ได้กำไรเหมือนกันค่ะ กำไรแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ขอเพียงแค่ขยันค่ะ นะคะ มาค่ะทุกคน ถ้าพูดเฉยๆคงมองไม่เห็นภาพเนาะทุกคนเนาะ แม่ครัวก็เลยจัดให้เลยค่ะ พอดีน้ำกะทิก็ปั้นไว้แล้ว น้ำตาลก็ต้มไว้แล้วค่ะ ก็แค่มาทำให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยววันหน้าจะสอน อ่า วิธีต้มน้ำตาลนะคะ ให้เพื่อมาใส่ลอดช่องนะคะ ถ้าทุกคนติดตามเยอะๆค่ะ ถึงจะสอนได้ ก็ดูสิคะ น้ำตาลเราก็มี น้ำตาลจะออกสีดำนะคะตอนนี้ เพราะว่าน้ำตาลนี้เราต้มแต่น้ำตาล น้ำตาลทรายอย่างเดียวมัน มัน มันไม่หอมค่ะ ต้องเติมน้ำตาลอ้อยลงไปค่ะ แล้วก็จะออกเป็นสีนี้ พอดีทำเป็นถุงๆไว้แล้ว เพราะว่าแม่ แม่ แม่ครัวจะทำไปขายนะคะ ดูสิคะ ก็เอาน้ำกะทิมาใส่ แล้วก็คนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หอม หอมทั้งน้ำตาลอ้อย แล้วก็หอมทั้งใบเตยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ทุกคนต้องลองทำดูนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์แม่ครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องลากันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ